ก่อนเนี่ยเนี่ยฝรั่งเศสมันยิงกันไปยิงเอาปืนใส่กรอกกันเนี่ยแต่ฝรั่งเศสมันก็เหมือนปืนใหญ่เราอะไรยิงอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
มัน mark จุดไว้แล้วผู้ใหญ่มาก็ยิงยังไงก็ถูกไอ้ฝรั่งเศสมันก็หลอกเราเพราะเราไม่มีปืนเนี่ยสมัยก่อน
อืม ค่ะ
ไอ้เราก็บอกเอาเลยยืนให้ยิงเลยฝรั่งยิงไม่เข้า
โอ้นี่เป็นเรื่องจริงนะ
อ้าวนั่งเลยนั่งกินเหล้ากันอย่างเงี้ยแล้วให้ยิงเลยเอาปืนตั้งเล็งยังไงก็ยิงไม่ออกสักที
ค่ะ
เห็นไหมสุดยอดไหม
สุดยอด
นี่ก็คือ การทูตในสมัยนั้นนี่คือครั้งที่สาม
ค่ะ
อ่ะเขาบอก พักกันแล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอใหม่
อ๋อ พรุ่งนี้เจอใหม่นะคะ วันนี้ก็คงจะเรียกว่าหมดเวลา แต่ยังไม่หมดในเรื่องราวขององค์สมเด็จพระนารายณ์นะคะ วันนี้ขอบคุณที่ตามชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกรักแผ่นดินวันนี้คุยต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็จะคุยในเรื่องราวขององค์สมเด็จพระนารายณ์ในช่วงของมีเรื่องทูตสัมพันธไมตรีอะไรต่างๆขึ้นมานะคะ เมื่อสักครู่เดี๋ยวเราจะมีภาพไหมอาจารย์
เมื่อวานเราพูดถึงเรื่องทูตไป
เมื่อวาน เรื่องทูต
นั่นเป็นครั้งที่สองครั้งที่สาม
ครั้งที่สองครั้งที่สามเอ๊ะ
อ่าเนี่ยอันนี้เป็นภาพที่
แล้วนี่
ภาพวาดกับภาพจริงทางขวาจะเป็นภาพจริง
อ๋อ ภาพวาด
ในปัจจุบันที่ลพบุรี
ค่ะ แล้วช่องหน้าต่าง
ทางซ้ายนี่ก็คือที่ชาวฝรั่งเศสเขาวาดให้เห็น
อ๋อนั่นคือ
แล้วตอนท่านทูตเอามา ตอนแรกทูตมันก็จะไม่ยอม
แล้วสื่ออะไรล่ะอาจารย์สองภาพเนี้ย
ตอนแรกทูตเขาจะไม่ยอมนั่นไงไม่ยอมพี่นอกพี่เทาทีนี้ก็สร้างเชิงเทินให้มันสูงขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อู้พี่ไทยฉลาดนะคะเนี่ย
ทูตก็ได้เดินอ่าฉลาดกว่าทูตก็เลยต้องยอมน้อมถวายนะอันนี้เป็นภาพวาดถ้าใครจะไปดูภาพก็ที่ลพบุรีนั่นแหละ
อืม อื ม อ๋อลพบุรีอันนี้คือช่องหน้าต่างที่ท่านออกรับราชทูตฝรั่งเศส
อ่าอันนี้ไปถ่ายมา ช่องหน้าต่างที่ออก อ่าอ่าใช่
อ๋อที่ลพบุรี
อ่าทีนี้มาครั้งที่สี่
ครั้งที่สี่
พอหลังจากที่ลาครั้งที่สามมาเนี่ยก็ให้ลาลูแบร์มา
ลาลูแบร์
ได้ยินไหม
เคยได้ยิน
จดหมายจากลาลูแบร์เล่มใหญ่ๆที่เขาเขียนเป็นหนังสือไปซื้อหาอ่านได้นะฮะ
อ่า นี่ค่ะ
พอมาถึงถึงเดือนธันวาคมเนี่ยทูตก็จะกลับ
ทูตจะกลับ
พอครั้งครั้งที่สามเนี่ยจะกลับสมเด็จพระนารายณ์ก็แต่งตั้ง ราชทูตเนี่ยเชิญพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการไปถวายพระเจ้าหลุยส์สิบสี่
ค่ะ
แล้วก็สังฆราชกรุงโรม อีก
ค่ะ
และส่งนะไอ้ครั้งนี้แหละที่ส่งนักเรียนไปศึกษาที่ฝรั่งเศส
เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกห้าคน
โอ้ห้าคน
นะฮะ ก็ถึงฝรั่งเศสปี
อืม
สองพันสาม สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด กรกฎาคมพอตอนนี้สมเด็จพระนารายณ์สวรรคตแล้ว สมเด็จพระนารายณ์สวรรคตสิบเอ็ดกรกฎาคมปี สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ
เนี่ย
อ่า
ก็เลยวันเกิดวันสวรรคตท่านมาหลายวันแล้วนะแต่ยังอยู่ในเดือนเดียวกันไม่เป็นไร
ค่ะ อ่ายังอยู่ในเดือนเดียวกันนะคะแต่น่าสนใจตรงที่ทำไมคำถามต้องถามอาจารย์แหละทำไมฝรั่งเศสเขาถึงรู้สึกว่าจะสนใจประเทศไทยเราเป็นพิเศษนะ
อ่าอันนี้น่าสนใจเราเรา
มันต้องอ่ามันน่าสนใจสิทำไมเป็นพิเศษล่ะ
เราทุกวันนี้เราบางทีเราไม่รู้กึ๋นของ
อ่า
ต่างชาติ
ของต่างชาติ
เราต้องบอกนิดนึงว่าการที่ฝรั่งไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสอังกฤษฮอลันดาเนี่ยเขาสนใจประเทศไทย
อ่า ค่ะ
ก็เนื่องมาจากประเทศไทยเราเนี่ยมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีทองคำทองเหลืองมีตะกั่วมีเยอะแยะไปหมดเลยเสือสิงห์กระทิงแรดอะไรเต็มไปหมด
อืมเขาเรียกว่าสุวรรณ สุวรรณภูมิอ่า สมบูรณ์ไปหมด อยู่ที่นี่หมด
ครั้งแรกเนี่ยประมาณสักร่วมๆห้าร้อยปีเนี่ย
ค่ะ
โปรตุเกสเข้ามาก่อน พอหลังจากโปรตุเกสมาแล้วฮอลันดาชักชอบมั่ง
อืม
ฮอลันดามาไล่โปรตุเกสไป
นะ
พอฮอลันดามาปุ๊บอังกฤษบอกฉันขอร่วมด้วยช่วยกัน
อ่า อืม
แต่นี้ช่วงสมเด็จพระนารายณ์ฮอลันดากำลัง
ค่ะ
อะไรเรียกว่าขึ้นหม้อ
อืม
นะขึ้นหม้อไม่ใช่ข้าวหม้อนะ
อ่า
ขึ้นหม้อ
<laughs> ศัพท์ทันสมัยซะด้วย
เพราะฉะนั้นพอฮอลันดาขึ้นหม้อเสร็จแล้วฮอลันดาก็เลยเหิมเกริม
<laughs> อ่า เออ
นะไม่ได้อย่างใจอิจฉาอังกฤษเขาอย่างงู้นอิจฉาอะไรต่างๆเอาเรือมาปิดปากอ่าวเลย
ขนาดนั้น
อ่า
อืม
ตอนหลังฝรั่งเศสก็ปิดนะรศร้อยสิบสองเนี่ยก็ฝรั่งเศส
อืม
แต่ตอนนั้นฝรั่งเศสเป็นอะไรม้าอาลีอ่าทางสมเด็จพระนารายณ์ก็อยากจะได้
<laughs> มาอาลี
อะไรฝรั่งเศสมาคานกับไอ้พวกฮอลันดาบ้าง
ฝรั่งเศส อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เอามาคานทีนี้ฝรั่งเศสเนี่ย
มองไกล
ก็อยากจะมาอยู่แล้วเพราะเขาอยากจะมาสู้กับอังกฤษ
อืม
เพราะฝรั่งเศสมีคู่แข่งกับอังกฤษคือทางตะวันออกเนี่ยตอนนั้นตะวันตกมันมากันหมด
ค่ะ
ตั้งบริษัทอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศสอินเดียตะวันออกของเยอะแยะเลยของอังกฤษก็มีอินเดียตะวันออกของฝรั่งเศสก็มีฮอลันด์โปรตุเกสเลยมีเยอะแยะหมด
ค่ะ
นะฮะเขามาตั้งแล้วก็ลุกลานลามมาทางปัตตานีเลือกขึ้นมาอยุธยาอะไรเงี้ยมันจะเข้ามาแถวปัตตานีก่อนเพราะมันเป็นภาคใต้แล้วมันมาเรือมาถึงง่ายกว่าก็เลยขึ้นขึ้นมาถึงกรุงศรีอยุธยา
ค่ะ พอฟังอย่างนี้คุณผู้ชมก็คือไม่ว่าจะเป็นคนหรือประเทศ
นะ
คืออยู่คนเดียวไม่ได้
นะ
ใช่ไหมอาจารย์ก็ต้องมีต้องหาแนวร่วม
หาแนวร่วม คือจริงๆยุโรปเขาต้องการหาทรัพยากร
อ่า
แสดงว่าทรัพยากรเขาไม่มีสังเกตไหมเขาก็เลยมาเอาทรัพยากรทางเอเชียเราโดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะจะเยอะ
ทีนี้ฝรั่งเศสสนใจประเทศไทยกรณีพิเศษสองเรื่อง
อ่ะเรื่องอะไรเรื่องแรก
เรื่องหนึ่งการเมืองเขาต้องการแข่งขันกับอังกฤษบอกแล้วทุกวิถีทาง
การเมือง อ๋อมีนัยยะอยู่ข้างหลัง
อ่าเสร็จแล้วเรื่องมันแตกขึ้นไอ้ฝรั่งเศสที่มันอยู่ในเมืองไทย
อ่า ค่ะ
อยู่ไปอยู่มามันจะเอาไทยเป็นเมืองขึ้นซะเลย
แน่คิดร้ายอีก
เนี่ยมีแนวความคิด
ไม่ดี
ตั้งแต่รัชกาลพระนารายณ์แล้วนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะรัชกาลที่ห้านะสมัยพระนารายณ์มันก็จะเอาแล้ว
อืม
อันที่สองก็คือโทษทีทางแรกเนี่ย ไอ้พวกฝรั่งที่มาอยู่นานๆเกิดโลภมันได้เงินเยอะนี่
ค่ะ อ๋อ
ขายนู่นขายนี่มันก็ได้เงินเยอะเฮ้ยเอาซะเลยดีไหม
อ่า
นี่ก็คือตอนหลังก็เกิดเรื่องขึ้นมาต่อมาเรื่องศาสนา
อืม การเมือง อ๋อสองเรื่องศาสนา
พักซะก่อนเดี๋ยวพูดศาสนา
อ้าว กำลังฟังสนุกก็พักก่อนนะคะ กลับมาคุยต่ออาจารย์เหตุไฉนเล่าทำไมฝรั่งเศสหรือต่างประเทศถึงสนใจเรื่องเมืองเราเรื่องศาสนาล่ะเอาเขาก็มีของเขาอ่ะ
คือการเมืองของเขาเขาก็นั่นศาสนาเขาต้องการเผยแผ่
อ่า
ศาสนาคริสต์
อ๋อเผยแผ่ศาสนาคริสต์ค่ะ
ใช่ไหมเพราะตอนนั้นยุโรปเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องศาสนาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
การแข่งขันกันศาสนาเดียวเขาก็มีพวกโรมันคาทอลิกโปรเตสแตนต์อะไรต่างๆเนี่ยมาสะดอกแต่แล้วก็
อืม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 
ตอนนั้นน่ะมันจะเกิดประเทศอเมริกาขึ้นเพราะยุโรปมันทะเลาะกัน แล้วก็เลยมันก็ล่องเรือมามาขึ้นที่นิวออร์ลีนมาขึ้นกลายเป็นประเทศใหม่ขึ้นมาก็คืออเมริกาเนี่ยตอนนั้น
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ทางฝั่งเราเนี่ย ฝรั่งเศสต้องการมาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ของเขา ขั้นแรกการเผยแผ่ศาสนาที่ง่ายที่สุดต้องเอาพระราชาก่อนพระเจ้าแผ่นดินก่อนถ้าพระเจ้าแผ่นดินเข้ารีตเมื่อไหร่จบเลย
อืม อืม
เข้ารีตก็คือนับถือศาสนาคริสต์เมื่อไหร่
ค่ะ
เขาก็จะได้ทั้งประเทศเลย
อืม
แต่ปรากฏว่าฝรั่งเศสเนี่ยไปไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เรื่องการเผยแผ่ศาสนาไม่สำเร็จ
ทั้งการเมืองทั้งศาสนาก็เลยเห็นประเทศไทยเนี่ย
อืม
เอาละประเทศไทยมาหาเรา นะเหมือนเหมือนแทนที่ผู้ชายจะไปจีบผู้หญิงผู้หญิงมาจีบก่อนแล้วเสร็จเลยฝรั่งเศสก็มาเลย ก็เอาบาทหลวงเอาสังฆราชมากันเต็มเลยตอนนั้นหวังจะล็อกพระนารายณ์ก่อน
อ๋อเนี่ยตื่นเต้น
ถ้าได้พระนารายณ์นี่ยาวเลยได้หมดเลย
ค่ะ
แต่นี้ก็คือการประกาศศาสนาของฝรั่งเศสมาทางตะวันออก เอาง่ายๆนะ มีบาทหลวงของอของฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสเหรอคะ ค่ะ
เขาเคยพูดมีคำพูดอ่ะลองดูนะเขาบอกว่าจากบันทึก
อ่าว่ายังไงคะ
สังฆราชของฝรั่งเศสเขาบอกงี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าในโลกนี้จะหาเมืองไหนจะมีศาสนามากอย่างคือหลายอย่าง
ค่ะ
และอนุญาตให้ปฏิบัติตามศาสนานั้นๆได้เท่ากับเมืองไทยเห็นจะไม่ได้และไม่มีแล้ว ไม่ว่าใครจะถือศาสนาใดแยกหมู่แยกคณะกันอย่างไรก็ปฏิบัติตามลัทธิของตัวได้ทุกอย่าง
อืม
ไม่มีข้อห้ามปรามกีดขวางอย่างไรเลย ไม่กีดขวาง
โอ้นี่เป็นบันทึก
ก็คุณมาก็มาได้ไม่มีปัญหา สมเด็จพระนารายณ์ท่านทำไงวะ
ทำยังไงคะ
ท่านก็บอกว่าโอ้ยไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่า สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยจะไปนับถือศาสนาคริสต์ก็กระไรอยู่ เพราะว่าศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาประจำชาติตอนนั้น
ค่ะ
อะไรก็เป็นศาสนาพุทธหมด
ค่ะ
อยู่ๆจะไปเข้ารีตเป็นศาสนาคริสต์เนี่ยเกรงว่าประชาชนจะไม่ยอม
อืม
แต่ฉันก็ยินดีให้เผยแผ่ศาสนาคริสต์ในประเทศไทยได้
อืม
แค่นี้ก็พอแล้ว
เขาก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็สบายใจนะ
อ่านี่คือคืออะไรเทคนิคการทูตของพระองค์ท่านนะ
เทคนิค โอ้ล้ำลึก
ใช่ไหมล้ำลึกเลยท่านไม่ว่าเอาเลยตามสบายถ้าเขายอม
จริง ล้ำลึก
อันนี้ฝรั่งเศสก็เอาตัวใหญ่ไม่ได้เอาพระนารายณ์ไม่ได้ก็เล่นตัวเล็กๆก็แก๊กก็แก๊กเข้าหาเจ้าพระยาวิชาเยนมั่งเข้าอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่ได้ อ๋อแล้วแต่อ่าเข้าใจละ
อ่าใช่ไหมแต่ตอนหลังเจ้าพระยาวิชาเยนหรือว่าฟอนคอนเนี่ยเขาไม่เล่นด้วย
อืม ค่ะ
กับฝรั่งเศสไอ้ฝรั่งเศสก็ถือถือว่าไอ้ฟอนคอนหรือเจ้าพระยาวิชาเยนเนี่ยก็บทต่อฝรั่งเศสฝรั่งเศสอุตส่าห์ส่งน้ำส่งท่าส่งอะไรต่างๆไม่คือจะให้ให้
ค่ะ อืม
กบฏต่อประเทศไทย
กบฏเอ๊ะถ้าอย่างนี้ฟังอาจารย์ Lakkaew เนี่ยของเราเนี่ยประเทศไทยนะคะเรื่องที่ไม่กีดกันเรื่องศาสนานี่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วต้องก่อนสมัยพระนารายณ์ต้องนะตั้งนานแล้วสิคือถ้าเกิดหลายๆศาสนา
เอานี่ไงนานแล้ว โธ่ สมัยพ่อคุรามใครไข่ค้าค้าใครไข่ขายขายใครค้าช้างช้างอะไรใครจะนับถืออะไรไม่มีปัญหา
อ๋อใช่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  อืม
แต่มันอย่างนี้เบนต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะในสังคมเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธมาเจ็ดแปดร้อยปี
มันยังไงคะ
การที่รับถือเจ็ดแปดร้อยปีเนี่ยมันหลาย generation ที่ผูกพันกันมา
ค่ะ
แม้แต่ประเพณีตักบาตรประเพณีสวดมนต์สวดไหว้พระอะไรต่าง้
โอ
มันซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกซะแล้วยากที่จะดึงออก แต่ก็มีบางส่วนหรอกที่
อืม
กระเซ็นกระสายออกไปศาสนาทุกศาสนาดีหมดเป้าหมายเดียวกันบอกแล้วว่าขึ้นยอดเขาเดียวกันแต่ขึ้นกับลมคนละมุมเท่านั้นเองมีศาสนาไหนสอนไม่ดีบ้าง
ค่ะ อืมแหมอาจารย์เปรียบเทียบอย่างนี้ เห็นชัดเลย
มีศาสนาไหนสอนไม่ดีบ้าง ดีทั้งนั้นแต่ว่าอยู่ที่ภูมิสังคมของใครของมัน
ก็ไม่มีก็ดีทั้งนั้นแล้วแต่ยึด ภูมิสังคม
สังคมใดก็สังคมนั้นตะวันตกเขาก็มีศาสนาคริสต์อินเดียเขาก็มีพราหมณ์มีฮินดูเราก็มีศาสนาพุทธใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะเราก็อยู่ร่วมกันได้
แต่ก็มีคนดีทั้งนั้น
ค่ะ
ทุกอันสอนดีสมัยก่อนเนี่ยเขาต้องการเผยแผ่ศาสนาไปสมเด็จพระนารายณ์ท่านก็ฉลาด ได้ไม่มีปัญหาแต่เราขอนับถือศาสนาพุทธไว้ก่อนพ่อแม่ท่านว่าไว้อย่างนี้สังคมเราเป็นอย่างนี้มานานเห็นไหมนี่คือวิธีการทูตวิธีการพูดแบบสุดยอดเลย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนักการเมืองนักปกครองต้องจำวิถีการปกครองวิถีชีวิตของพระองค์ท่านเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
ในภาวะภัยคุกคามจากต่างประเทศและก็ในประเทศด้วยว่าพระนารายณ์สามสิบสองปีรอดปากเหี่ยวปากกามาได้ยังไงอ้าวขอให้พักก่อน
อืมอ้าวเดี๋ยวเราพักก่อนนะคะ ไปฟังอาจารย์หลักแก้วคุยการเมืองสมัยโบราณโบราณเป็นเรื่องผลประโยชน์เหมือนปัจจุบันหรือเปล่า <laughs> เอาว่าไปนั่นเอาคุยเรื่องเดียวกันนะ
จริงๆแล้วก็เรื่องเดียวกัน สมัยพระเจ้าเหาเออเคยได้ยินพระเจ้าเหาไหม
<laughs> พระเจ้าหาว่าได้ยินชื่อเอาอาจารย์
ก็สมัยพระนารายณ์นี่แหละ
อ้าวเหรอ
เออผมไปค้นพบหลักฐาน
เอาค้นพบก็ต้องเล่าสิ
อ่า
เอาเล่าเลย
เนี่ย คือแต่ที่เห็นนี่บ้านของเจ้าพระยาวิชาเยนนะ
ยังไง โอ
<laughs> ที่รูปเนี่ย้เป็นบ้านของเจ้าพระยาวิชาเยน
เนี่ยเหรอคะ อ๋ออ๋ออ๋อ
มีใครไปลพบุรีมีคืองี้เขาอนุมานว่า
ยังไง ไปมาแล้วสิท่าเนี่ย
ไปดูมาแล้วก่อนที่จะมาเล่าเนี่ย
เอาโอ้โหเราก็ไม่ได้ไปอาจารย์เขาไปอ่ะเล่านะอ่ะ
ไปคุยกับเจ้าพระยาวิชาเยนนะไปคุยกับเจ้าพระยาวิชาเยนมา <laughs> นี่
<laughs> เอายังไง
คือ
เออ
เคยได้ยินพระเจ้าเหาเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะ
พระเจ้าเหา
คือสมัยก่อนเนี่ย
นี่ตอนแรกคิดว่าไม่จริง
สร้างมาเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะพูดกับฝรั่งยังไง
อ่า
ก็พระเจ้า
เออ
house house แปลว่าบ้าน
อ๋อนี่คือที่มาเหรอ
บ้านของพระเจ้าไง
พระเจ้าเฮา
พวกมันอลังการมันสวยไงพระเจ้าเฮา
โอ้
แล้วเขาก็เขียนไว้จริงๆนะก็มีคนนะประวัติศาสตร์เขียนว่าน่าจะเฮาพระเจ้าเฮาพระเจ้าเฮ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 ากลายเป็นพระเจ้าเหาไป
โอ้โอ้ โอ้นี่ก็เพิ่งรู้แหละ
ซึ่งในประวัติศาสตร์เหามันไม่มีแต่พระเจ้าเฮาเนี่ยเป็นไปได้
อ่า เป็นไปได้
ใช่ไหมเหมือนไอ้ทุเรศอ่ะ
อ่า <laughs> อ๋อ
ใช่ไหม your work to late เออ
ภาษา คาใจแน่อาจารย์พูดภาษาคาใจ
your work to late ทุเรศทุเรศทุเรศไอ้พวกมาสายเป็นนิดลากิจประจำการงานชอบเรียกโอ้ยพวกทุเรศ
<laughs> อืม
ใช่ไหม
ใช่
พระเจ้าเหาพระเจ้าเฮานั่นแหละคือเฮาของพระเจ้า
อ่า แหม
บ้านของพระเจ้า
บ้านของพระเจ้า
บ้านของพระเจ้าแผ่นดินใช่
อ่าเข้าใจแล้วล่ะอ่าภาษาคาใจก็หายแล้ว
เข้าใจยัง ภาษาข้าใจนี่การเมืองนี่ในสมัยพระนารายณ์นี่ก็
อ่า เอาการเมือง เจ้าพระยาวิชัยเยน
โอ้โห
โอ้โหเป็นยังไงั
มีต วละครอยู่สามตัว
อ่าต้องฟังแล้วจ้ะ
ก็คือเจ้าพระยาวิชาเยนหรือว่าฟอนคอนเยอรกี
วิชัยเยน ชื่อฝรั่งมาอีกละ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่ะ
ต่อมาพระเพทราชา
พระเพทราชา
คนที่สามหลวงโสรศักดิ์หรือพระเจ้าเสือหรือนายมะเดื่อ
สรศักดิ์ พระเจ้าเสือ นายมะเดื่อ
ที่เป็นที่เวลาโอรสลับของพระนารายณ์
โอรสลับ
ที่เชียงใหม่ไงที่เล่าให้ฟังไว้ตอนที่แล้วนู้นเอาเจ้าพระยาวิชาเยนก่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่ ค่ะ
เคยได้ยินไหมไปลพบุรีใครอยู่ลพบุรีถนนวิชาเยนมีอะไรนะ
ได้ยินบ่อย
อ่า
อ่า
วิชเยนหรือวิชาเยนก็ได้วิชาเยนอะไรก็ได้
วิเชียร ค่ะ
จริงๆแล้วเขาชื่อเป็นชาวกรีกคนคนนี้น่าสนใจนะ
สำคัญยังไง
น่าสนใจเพราะว่า
เอาไม่ใช่คนไทยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เป็นเสนาบดีได้อย่างไร
อ๋อ ยังไงล่ะ
เป็นฝรั่งเป็นกรีกนะเป็นกรีกเก่งมาก
โอ้โห
กรีกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ รู้จักไอ้เสือเตี้ยไหมพลโท
อ้าวกรีกนี่เขา การเมืองอยู่แล้วนี่การปกครองนี่กรีกเนี่ยเขาเก่งเนี่ยอาจารย์
ฮะ อ่า อ่า
อืม
พลโทวิลเลียมจีพาโคนิสนี่ก็เป็นกรีกนะ
โอ้โห
อ่าเล่าโอ้โหวันหลังจะเล่าให้ฟัง
ไม่เบา อ่าวันนี้เวลาน้อย
เสือเตี้ยเป็นเหล่าทหารขนส่งคนที่วางแผนเรื่องการ moving mountain ในพายุทะเลทรายแล้วได้รับเหรียญกล้าหาญเนี่ยเป็นกรีก
อืม พูดแล้วก็อยากให้ฟังอีกเนี่ย
เก็บไว้ก่อน
แน่อ้าวอีกแล้ว
อ้าวสมัยพระนารายณ์ก่อน
อืมอ้าวพระนารายณ์อ่ะ
อ้าวเจ้าพระยาวิชาเยนเนี่ยเป็นกรีกเขาใช้นามสกุลว่าเยลากี
ค่ะ เชอร์กี
เยลากีแปลว่าเหยี่ยวนกเขา
โอ้โห
ใช่ไหมก็จะมีรูปเหยี่ยวเวลาเขาเขียนเนี่ยฟอนคอนคอนสแตนตินฟอนคอนชื่อเขาเต็มๆเนี่ย
อ่า
เวลาเขาเซ็นคอนสแตนตินฟอนคอนจะมีรูปเหยี่ยวนกเขาสองตัว
โอ้โห
เนี่ยวันนี้ไม่ได้เอาลายเซ็นมาให้ดูไปหาดูเอาไปให้ท่านเซ็นเองก็ได้นะฮะ
อ่า <laughs> คงอ้าว
นะฮะ ทีนี้พอเขามาอยู่กับ ไอ้ด้วยความคงจะไม่ได้นั่นเนี่ยไปอยู่ไปเป็นลูกเรือของอังกฤษ
ค่ะ
ก็เปลี่ยนชื่อจากเยอรกีเป็นฟอนคอน คอนสแตนตินฟอนคอนซึ่งก็แปลว่าเหยี่ยวนกเขาอีกเป็นภาษาอังกฤษเพราะเมื่อกี้ไอ้ภาษากรีกมันแปลว่าเหยี่ยวนกเขา
อ๋อภาษาอังกฤษ ค่ะ
ทีนี้ต่อมาก็ไปอยู่กับ ยอดไว้
จอดไว้
เคยได้ยินไหมเคยอ่านหนังสือไหมที่เข้ามาเมืองไทยแล้วก็เขียนยอดไว้นี่เป็นพ่อค้า
อ่า พ่อค้า
พ่อค้าของอังกฤษที่มาค้าขายทางตะวันออก
ค่ะ
ทางด้านเอเชียเรา
อืม
ทีนี้ทางไอ้ฟอนคอนเนี่ย เจ้าพระยาวิชาเยนเนี่ยก็มาด้วยทีนี้เป็นคนฉลาดพอมาค้าขายกรุงศรีอยุธยาค้าไปค้ามาแล้วปรากฏว่าเขาประสบความสำเร็จไงเขาก็เลยไม่ไปกับยอดไว้ยอดไว้มึงไปที่ชอบที่ชอบกลับไปก่อนฉันจะอยู่นี่
อืม
ตอนหลังก็ต่อเรือค้าขายเอง ทำไปทำมาเรือมันล่มสิ
อืม
เรือมันล่มแล้วไปแพ้อยู่ทางภาคใต้
อืม
แล้วก็ไปเจอกับ
เจอใครคะ
นักการทูตไทยที่กลับมาจากต่างประเทศ
อ่า
ก็เรือล่มเหมือนกันเรือแตกสมัยก่อนเรือจะแตกบ่อย
ค่ะ
แล้วก็พาพากันมา กรุงศรีอยุธยาทั้งคู่ ทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นว่า ก็ได้ไปรู้จักกับเจ้าพญาโกษาเหล็กเท่านั้นเองคนเราดวงเวลามันจะเกิดถ้าไม่รู้จักกับเจ้าพญาโกษาเหล็กนี่เสร็จเจ้าพญาโกษาเหล็กก็คุยด้วย
อืม อืม
คงจะคุยภาษาอังกฤษเก่งนะเจ้าพญาโกษาเหล็ก
สงสัย
คุยไปคุยมาเข้าทางเลยพาเข้าหาสมเด็จพระนารายณ์เลย เรื่องราวจะเป็นไงไว้พรุ่งนี้
อ้าว ไว้พรุ่งนี้อีกแล้วอ่าแต่ว่าต้องติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมรายการรู้รักแผ่นดินพันเอกหลักแก้วมรสตเบญจพรลานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับกันเช่นเคยเข้าสู่รายการรู้รักแผ่นดินนะคะ เราพบกันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะคะ เราเมื่อวานนี้คุยกับอาจารย์ Lakkaew ต่างประเทศนี่ฝรั่งเขาเข้ามาเขาสนใจเรื่องศาสนากับการเมือง ศาสนาคุยไปแล้ว การเมืองค้างไว้ตั้งแต่เมื่อวานต้องคุยให้จบ
แต่จริงการค้าเขาก็สนใจเขาอยากได้หมดแหละ
เขาก็สนใจเหมือนกัน อ่าแต่ที่สนใจพิเศษในสองเรื่อง
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดการเมืองเขาประสบความสำเร็จไปด้วย
การค้าก็จะตามมา
จะตามมา
อ่า
อืมแหมพูดเหมือนเมืองไทยนะการเมืองดีเศรษฐกิจประเทศไทยก็ดีเหมือนกับตอนนี้นะ
อ่า อ่าใช่
อ่ะเอาเอาเราย้อนโบราณดีกว่า สมัยประวัติศาสตร์
เอาทีนี้พอเมื่อวานเราต่อจาก
ค่ะ
ฟอนคอนหรือว่าเจ้าพระยาวิชาเยนเนี่ย
ฟอนคอน อ่ะ
เมื่อเข้าไปพบกับ เจ้าพระยาโกษาเหล็ก
ค่ะ
คุยไปคุยมาเจ้าพระยาโกษาเหล็กบอกใช่เลย นี่คือนักการเมืองรุ่นใหม่
อืมใช่เลยใช่ไหม นี่นักการเมืองรุ่นใหม่
<laughs> เขาพาไปรู้จักกับสมเด็จพระนารายณ์
ค่ะ
สมเด็จพระนารายณ์พอฟังเจ้าพระยาวิชาเยนก็ชอบเลย
อืมอืม
ชอบก็แต่งตั้งเลยตอนแรกให้เป็นอะไรสมุหบัญชีคอยเพราะว่าเจ้าพระยาวิชาเยนเนี่ยฟอนคอนนี่อยู่การค้ามาเก่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีพวกมอญพวกแขกพวกจามพวกฝรั่งเนี่ยมันอังกฤษมาอยู่เยอะ
ค่ะ
พอได้ฟอนคอนไปอยู่ก็เลยรู้ไต
อืม
เลยได้รู้ข้าศึกฝ่ายตรงข้ามว่าเคย คอร์รัปชันเคยเป็นยังไงมีนอกมีในฟอนคอนก็เลยจับประเด็นได้หมดเลยอธิบายให้ฟังหมด
อืม
เงินทองก็นี่เข้าท้องพระคลังเยอะแล้วไม่รั่วไหลแล้วเมื่อก่อนถูกพวกแขกพวกจามเนี่ยมันแหกตา
อืม ค่ะ
ทีนี้พอฟอนคอนมาก็เลยกลายเป็นที่เกลียดชังของไอ้พวกนั้นแล้วต่างชาติแล้วว่าไอ้นี่เป็นข้าศึกหรือเปล่าเป็นไส้ศึกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
แต่เปล่าหรอกเพราะว่าเขาเก่ง
อืม
เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ พอเป็นสมุหบัญชีเสร็จก็ก้าวขึ้นเป็นพระเป็นหลวงอะไรคือไล่มาเรื่อย จนเป็นถึงเจ้าพระยา
นี่
วิชาเยน
อาจารย์ Lakkaew คุยนี่น่าสนใจนะการเมืองปัจจุบันเรานี่มันถอยหลังเข้าคลองนี่นี่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นะเขาทันสมัยนะก็ยังเอานักการเมืองรุ่นใหม่ไงเขาดูที่ความสามารถไงอาจารย์ใช่ไหมเขาดูความสามารถแหมนักการเมืองเมืองไทยน่าจะเอาอย่างเอาปัจจุบันเนี่ย
ใช่ อ่า ใช่ใช่ ไม่ไม่ใช่ก็คือต้องเอาวิกฤต
เอาแต่รุ่นเก่า
ตอนสมัยก่อนสมเด็จพระนารายณ์สาเหตุที่ใช้พวกฝรั่งนี้ก็คือภายในมันหมดแล้วฆ่ากันตายหมด
ไง อ่ะ โอ้ฆ่ากันตาย
ไอ้ที่อยู่มันก็คอยจะเลื่อยเก้าอี้ตอนนั้นไม่มีเลื่อยไฟฟ้าไงสมเด็จพระนารายณ์ไฟฟ้ายังไม่มีเอดิสันยังไม่เกิด
แต่สมัยนี้มันมีนะ
สมัยนี้มันเก้าอี้ไฟฟ้าเนี่ยเลื่อยเลย
เอ่อ กดจึ๊กไปเลย
แต่สมัยนั้นก็มีคนพร้อมสอย
ค่ะ
เนี่ยพร้อมสอยพระนารายณ์คือพระเพทราชาหลวงสรศักดิ์อะไรเนี่ยหลายคนเหมือนกัน
อืมอืมหลายคน
อ่านี่ก็พร้อมที่จะสอย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ้าพญาวิชาเยนเนี่ยก็เติบโตขึ้นมาเรื่อย ไม้ใหญ่ต้องขวานคมต้องระวัง
นี่ไม้ใหญ่ต้อง
ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน
คม อืม
ในเรื่องราชการจำได้ไหมที่เราพูดไป
อ๋อหลักราชการที่เราคุยสัปดาห์ที่แล้วอืมจำได้จำได้
อ่า อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเจ้าวิชาวิชาเยนเนี่ยเก่ง แล้วพอขึ้นมาพวกเนี่ยก็เป็นที่แบบ
รักหรือโปรด
พอพระทัยของพระนารายณ์โปรดด้วย
อ่า ค่ะ อ่า
และไม่ค่อยโปรดคนอื่นเท่าไหร่ท่านโปรดคนเก่งวันหนึ่งพวก ทหารทั้งหลายพวก
ค่ะ
ข้าราชการเนี่ย ก็อิจฉาไปบอกพระนารายณ์บอกทำไม แต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับคอนสแตนตินฟอนคอนเป็นถึงเจ้าพระยาวิชาเยน
บรรดาศักดิ์ให้เขาก็เป็นฝรั่ง เออ
ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้ ฉันจะทดสอบวันหนึ่งสมเด็จพระนารายณ์ก็ทดสอบ
ยังไงคะ
เอาปืนใหญ่ นะเอาปืนใหญ่มากระบอกใหญ่ๆเลย
เออ เอามาทำอะไร
แล้วก็บอกข้าราชการไทยว่าให้ช่างปืนใหญ่ให้ฉันหน่อย
ช่างปืนใหญ่อ่ามีอะไรน่าสนใจละ
นะ พระพิรุณเนี่ยปืนใหญ่ชื่อพระพิรุณ
ค่ะ
เอาช่างให้หน่อย
อ่าอ่า
ก็เลยพวกนี้ก็ข้าราชการไทยก็ทำกิโลยักษ์ขึ้นมาช่างทำยังไงก็ช่างไม่ได้
<laughs> เออ
แต่พอมาอีกวันหนึ่งก็เรียกเจ้าพระยาวิชาเยนให้ช่างปืนพระพิรุณ ทำยังไงรู้ไหม
ทำยังไงคะ
ให้เอาเรือเอ็มจุนมาลำใหญ่ๆลำหนึ่งแล้วขนปืนใหญ่เนี่ยลงเรือเอ็มจุน
เรือเอ็มจุนเนี่ยนะ อ่า
แล้วก็เอาสีเนี่ยขีดไว้ว่ามันมันจมไปเท่าไหร่ ขีดไว้
อ๋อคือวิธีการ
แล้วก็เอาปืนใหญ่ขึ้นจากเรือ
อ่า
แล้วก็เอาหินเนี่ยก้อนเล็กๆเนี่ยใส่ลงในเรือให้น้ำเนี่ยมันเท่ากับขีดเดิม หลังจากนั้นก็เอาหินเนี่ยมาชั่งกิโลได้เท่าไหร่ก็คือน้ำหนักของปืนใหญ่พระพิรุณ
นี่แหละคนเก่ง
ใครฉลาดกว่ากันล่ะเห็นไหม
นั่นแหละอืม
สมเด็จพระนารายณ์ก็บอกว่านี่ไง ฉันจึงตั้งให้เขาเป็นเสนาบดี
อืม
ชัดไหมนี่ก็คือเรื่องง่ายๆนะซึ่งไม่จำเป็นเรื่องอื่นเลยที่เจ้าพระยาวิชาเยนเขาเก่ง
ชัด คือไม่ได้ตั้งแบบคือท่านตั้งตามความสามารถและความเก่งเพราะว่าจะได้ช่วยประเทศไทยได้ด้วยอ่า
ความสามารถ ธรรมธรรมาภิบาลไง
ทำโอ้โห
นี่ของจริงเลยพระนารายณ์เนี่ยของจริงเลย
อันนี้ใช่โปร่งใสนี่ธรรมาภิบาลเลยใช่เอาพักกันอีกนะคะเดี๋ยวกลับมาดูพระเพทราชากับหลวงสรศักดิ์ใช่ไหมคะสักครู่ค่ะ
อ้าวพักก่อน ครับ
และช่วงที่สองนี้คุยเรื่องราวของพระเพทราชาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์กันดีกว่าอาจารย์
นี่ก็คือการเมืองของ
ในสมัยพระนารายณ์ค่ะ
สมัยสมเด็จพระนารายณ์ ก็มีชิงไหวชิงพริบจริงๆมีรายละเอียดเยอะก็ชิงไหวชิงพริบกันนั่นแหละ
อืม อันนี้เราก็สรุปในภาพที่เด่นชัด
ต่อสู้กัน ทีนี้สมเด็จพระนารายณ์เนี่ย ในด้านการเมืองเนี่ยก็มีเนี่ยเจ้าพระยาวิชาเยนได้มีอะไรต่างๆมาช่วยพอสมควรแต่ไม่มาก
ค่ะ อ่า
แต่ในเมื่อไม่มีตัวช่วยมากต้องคัดตัวเจ๋งๆตัวแบบ
ฝีมือจริงๆ
ฝีมือจริงๆต้องคั้นแบบสุดยอดจริงๆมาช่วย
อืม กะทิมาหัวกะทิ
เราจะเห็นไหมโกษาเหล็กโกษาปานก็หัวกะทิเจ้าพระยาวิชาเยนใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ก็สุดยอดนะ อ่าค่ะ
แล้วก็มันจะมีหัวกะทิเพราะว่าเป็นเป็นกระแทะไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ได้มันจะยุ่ง
กะทิ เพราะหลายๆหัวนี่มันจืดแล้วใช่ไหมกะทิต้องน้ำแรกด้วย
เออใช่ อืมมันจะ
ถ้าน้ำ จางๆแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้
อ่า <laughs> ค่ะ
นะฮะต่อมาพระเพทราชา พระเพทราชานี้ก็จริงๆแล้วบอกแล้วว่า มาจากบ้านภูหลวงจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
มา แม่ของท่านกับแม่ของเจ้าพระยาโกษาเหล็กโกษาปานเนี่ย ก็พูดง่ายๆหม่อมสองหม่อมเนี่ย มีพ่อคนเดียวกัน
อ๋อลูกหม่อมเปรมหรือเปล่าอ๋อเมียน้อยเมียหลวงอ่า
แม่น้อยแม่หลวงอะไรทำนองเนี้ย ก็มา เป็น พระนมให้กับ พระสมเด็จพระนารายณ์
พระนารายณ์ ค่ะ
ก็เลยเล่นวิ่งเล่นในยุคเดียวกันอายุไล่เลี่ยกัน
อืม ค่ะ
พระเพทราชานี่จะเขาเรียกว่า เจ้ากรมช้าง
อืม
คชบาลคือเก่งเรื่องการฝึกช้างเรื่องอะไรต่าง
โอ้
ท่านจะเป็นคนดีนะท่านรบไปรบกับพระนารายณ์ก็เอาเกี่ยวกับเรื่องช้างเรื่องอะไรเนี่ยท่านจะเก่งมาก
ค่ะ
นะถ้าพระตระกูลท่านฝึกช้างฝึกอะไรมา ทีนี้พระเพทราชาที่เกี่ยวข้องก็คือในตอนแรกๆก็ไม่มีบทบาทหรอก มามีบทบาทตอนสมเด็จพระนารายณ์ป่วยตอนหลังเนี่ยพระประชวรหนัก
อืม ค่ะ
พระเพทราชากับหลวงสรศักดิ์ก็คงจะคิดการขึ้นมาแหละ ว่าจะทำยังไงที่จะ ขั้นแรกก็คงจะคิดดีนะเราต้องมองในแง่ดีก่อน
ต้องคิดดี
แต่กลัวเจ้าพระยาวิชาเยนจะปฏิวัติซะก่อนกลัวฝรั่งมันจะครองเมือง
โอ
ท่าน้ก็เลยชิงปฏิวัติซะก่อน
อืม
ตอนหลังอะ ขนาดเอาอย่างนี้ดีกว่าพระเพทราชาเข้าไปทูลสมเด็จพระนารายณ์ก่อนจะสวรรคตอ่ะ ท่านป่วยหนักพระประชวรหนักแล้วปีสองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด
ค่ะ อืม
นะเข้าไปบอกว่าให้ท่านมอบราชสมบัติ ให้คนนู้นคนนี้พระอภัยทศซึ่งเป็นน้องอ่ะแล้วเดี๋ยวหม่อมฉันจะดูแลเองโอ้โหพระนารายณ์โกรธสิบอกเองมาสอนข้าได้ยังไงจริงๆยังไม่สอนแล้วโกรธบอกมึงแช่งกูหรืออะไรเงี้ยโกรธมากเลยแล้วก็ลุกขึ้นมาบอกไอ้สองคนพ่อลูกนี่มึงจะกบฏกูเลยแล้วท่านถือพระขรรค์แล้วก็
ท่านยังไม่สวรรคตเลย อ่า อ๋อ อืม ค่ะ
ล้มลงไปเจ็บป่วยนะ
อ๋อ
ตอนแล้วตอนหลังเลยท่านก็กบฏจริงๆนะปฏิวัติจริงๆแล้วก็ฆ่าตายหมดเลย
อืม
นะฆ่าเจ้าพระยาวิชาเยนหลอกให้จากกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาลพบุรี
ค่ะ
แล้วก็ฆ่าตายแล้วก็พระปีพระปีนี่ก็เป็น เป็นลูกเลี้ยงของพระนารายณ์แหละ เอาลูกของคุณนางเก็บมาเลี้ยงแล้วก็อยู่ใกล้ชิดพระนารายณ์มาก
นี่ถือว่าเป็นช่วงบั้นปลายไหมคะบั้นปลายของสมเด็จพระนารายณ์
มันปลายบ้านปลาย คือพระนารายณ์กับหลวงโสรศักดิ์เนี่ยไม่ค่อยมีบทบาท
ค่ะ
ตอนแรกๆมามีบทบาทในตอนใกล้จะอวสาน
อ๋อตอนอวสาน
คือเริ่มโดดเด่นขึ้นมาตอนพระนารายณ์หมดแรงแล้ว
อ่า
แล้วเจ้าพระยาวิชาเยนก็คงจะบริหารวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้อะไรทำนองนั้น
โอ้อาจารย์ถึงแบ่งเป็นสามตอนนะ
อ่าอ่าตอนตอนอวสานเนี่ยน่าสงสารของสมเด็จพระนารายณ์นะฮะนี่ก็คือพระเพทราชากับหลวงโสรศักดิ์
ค่ะ ค่ะตอนอวสานค่ะ พระนารายณ์ค่ะ
ส่วนหลวงโสรศักดิ์นี่ก็คือ
โอรส
โอรสลับที่เขาว่าแหละแต่อยู่กับพระเพทราชามาตลอด
ลับอ่า ค่ะ
แล้วก็คงฝึกช้างอ่ะ
ค่ะ
แล้วตอนหลังนี่ท่านก็หลังจากที่พระเพทราชาเป็นกษัตริย์ท่านก็เป็นมหาอุปราช
อืม
คนนี้แหละที่ไม่ยอมประหารพันท้ายนรสิงห์ละ
โอ
จำได้ไหมที่
้จำได้
ไปที่ของโคกขามแล้วเรือไปชน
คนเนี้ยนะ
อ่า
อืม
แล้วพันท้ายนรสิงห์ก็ยอมตายถวายชีวิตแต่บอกเอ้ยกูไม่ฆ่ามึงอะไรเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นความดีอย่างเดียวมั้งที่ไม่ยอมฆ่าพันท้ายนรสิงห์
สงสัย
แล้วท่านมีก็พฤติกรรมท่านแปลกๆอ่ะ
ค่ะ
ท่านชอบผู้หญิงที่ยังไม่ยังอ้อๆอยู่อะไรเงี้ยถ้าใครทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ตายไปอะไรทำนองนั้นื
แสดงว่า อ ม
ท่านชอบประหลาดประหลาดแล้วก็
อืม
ชอบแปลปลอมพระองค์เป็นชาวบ้านไปต่อยมวยกับชาวบ้านอะไร ทางนี้เนี่ยในหลวงสรศักดิ์
อืม ค่ะ
ก็อยู่กับพระเพทราชามาตลอด แล้วตอนปฏิวัติท่านก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วเป็นคนที่ลงมือลงไม้เอง
ค่ะ อ่า
นี่ก็คือการเมืองก็จะมีตัวละครอยู่สองสามตัว
ค่ะ
นะหมายถึงว่าตัวหลักๆเจ้าพระยาวิชาเยนพระเพทราชาและก็หลวงสรศักดิ์
อืม
เดี๋ยวในช่วงหน้าเราไปพูดถึงยุคทองวรรณคดีกันดีกว่า
อ่ะ ในช่วงหน้า ยุคทอง อ่าเดี๋ยวไปติดตามยุคทองของวันนาที
การเมืองมันเครียด
<laughs> เครียดแล้วพักนะคะ คราวนี้มาคุยช่วงนี้นะคะในยุคทองของวรรณคดีต้นรายการอาจารย์บอกว่ามียอดกวีเกิดขึ้นในยุคนี้ใครล่ะคะ
ก็ศรีปราช
ศรีปราช
ที่จริงพระโหราธิบดีท่านก็เก่งนะ
ค่ะ
ในในยุคทองวรรณคดีของสมเด็จพระนารายณ์เราจะเห็นว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยค้าขายก็ประสบความสำเร็จ การรบก็ประสบความสำเร็จ การเมืองก็ประสบต้องถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะ
อืม
การเมืองสมัยปัจจุบันเนี่ยที่ว่า ไม่ดีหรือว่าแย่ๆลำบากเนี่ย
อ่า
สมัยพระนารายณ์ลำบากกว่า
ใช่
ต้องป้องกันฝ่ายเดียวกันข้าศึกฝ่ายเดียวกันเนี่ย
อืม
ฝ่ายตรงข้ามนี่ไม่น่ากลัวฝ่ายเดียวกันนี่น่ากลัว
ใช่ ใช่เพราะมันเราไม่รู้ว่าใครเออมันอยู่ใกล้ตัวนะ
มันอยู่มันอยู่ใกล้เราอ่ะเหมือนคนที่น่ากลัวที่สุดก็คือที่นอนร่วมเตียงกับเราเนี่ยน่ากลัวที่สุด
อืมน่ากลัวใช่ไหม
อ่าเพราะว่าข้าศึกฝ่ายเดียวกันนี่น่ากลัว
อืม
สมเด็จพระนารายณ์ก็เหมือนกันนะ
แหมอาจารย์นี่มันเหมือนแบบการเมืองปัจจุบันสมัยโบราณก็เหมือนกันนะ
ให้คิดเอาเอง
ไอคิดเอาเองนะไม่ต่อดีกว่า
ไอ้มาในยุคทองวรรณคดี
<laughs> เอาต้องรู้อยู่แล้วอ่ะใช่ไหมอ่ะ
อ่า ในสมัยนี้มันเรื่องแปลกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
พระนารายณ์ก็พระราชนิพนธ์เรื่องสมุทรโคตรคำฉัน ซึ่งเป็นชาดกนิยายชาดกที่
ค่ะ
ยิ่งใหญ่มากสมัยนั้น
ค่ะ
พระมเหสีก็เป็นกวี
อืม
ผู้ที่เป็นยอดกวีคือพระโหราธิบดีพระโหราธิบดีนี่เป็นใครรู้ไหมพ่อของศรีปราชญ์ ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
พญาแสนหลวงเจ้าเมืองเชียงใหม่จำได้ไหม
อืม ค่ะ
ที่เจ้าเมืองเชียงใหม่ที่
ที่อังวะอะไรหรือเปล่าที่อาจจะ
เชียงใหม่นั่นแหละเจ้าเมืองเออนั่นก็เป็นกวีนะ
เชียงใหม่อะนะที่เจ้าเมืองอ่ะ อ่าที่มาสวามิภักดิ์อ่ะ
แม้แต่ยามรักษาประตูก็เป็นกวี
โอ้โหยามเนี่ยนะ
ยามก็เป็นกวีนะอ่าอ่า
อ่า อ่ายามเป็นกวีแต่สิ่งหนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่าสมเด็จพระนารายณ์ท่านทรงเป็นกวีเหมือนกันลองฟังดูนะคะเดี๋ยวอาจารย์ว่าจะสื่ออะไรนะคะ
อ่า อ่า อ่า
พระองค์ท่านก็ทรงพระราชนิพนธ์อย่างนี้ค่ะ
แค่นี้ก่อน
อันใดย้ำแก้แม่หมองหมาย ยุงเหลือบหรือริ้นพรายรอบคร่ำเอาแค่นี้ก่อนอาจารย์บอก
แค่นี้เพราะท่านแต่งได้แค่นี้
แค่นี้
แค่นี้
<laughs> เอาสื่ออะไรแล้วทำไมมีต่ออีกล่ะที่อะไรผิวชนแต่จะกลาย
แล้วท่าน ท่านก็ท่านท่านท่านก็แต่งไม่ได้
หยุดแค่นั้น
ไม่คงจะไปไปสงครามนะแล้วไม่รู้ทีนี้ท่านก็ยกเออันนี้ให้กับโหราธิบดีช่วยแต่งต่อ
อ๋อแล้วใครมาต่อล่ะ
พระโหราธิบดีก็เอามาตั้งไว้ที่บ้านยังไม่ทันแต่งก็มีเด็กตัวน้อยๆอายุแปดเก้าขวบมาเขียนต่อเออพีว่าชนแต่จะกลายอย่างยาก
อืม สีปราดเหรอ
ใครจะอาจให้ให้ช้ำซอกเนื้อเหลี่ยมสงวน
นี่อาจารย์คุณผู้ชมฉันยอมรับความจริงนะคะว่า กลอนบทนี้ฉันคิดว่าสีปราดตั้งแต่ต้นรายการเลยอันใดย้ำแก้มแม่จนทุกวันนี้คิดอย่างนั้นพระนารายณ์
พระนารายณ์ แล้วตอนหลังนี่ศรีปราช
อ่าวันนี้ก็เป็นบัวขึ้นมาละ
พระโหราธิบดีโหราธิบดีบอกเอ๊ะใครแต่ไอ้ศรีปราช
อืม อันนี้เป็นเกร็ดเหมือนกันนะ
แล้วก็ไปเล่าให้สมเด็จพระนารายณ์ฟังว่าเนี่ยลูกชายฉันแต่งเอง
อ๋อลูกจิ๋วเนี่ยนะ
อ่านี่ถ้าเป็นคนอื่นบอกเฮ้ยบังอาจ
อืม
เก้าขวบมาต่อของในหลวงได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมแต่พระนารายณ์กลับมองอีกมุมว่า
นั่นนะสิ
เฮ้ยมันนักปราชญ์เกิดขึ้นเลยเลยตั้งชื่อให้ว่าศรีศรีปราชญ์ใช่ไหม
อ๋ออืมอืม
เสร็จแล้วไงรู้ไหม
ยังไง
พระนารายณ์ก็โปรดเลยเรียกเข้าพบเลยเข้าวางเลยคราวนี้ทำไงอ่า
สีปราดเนี่ยนะทำยังไงอ้าวสีปราดเกิดขึ้นแล้วอ้าวอาจารย์
อ่าศรีปราชญ์เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าเป็นศรีปราชญ์
ค่ะ อ่ะ
ทีนี้เอาละมาดูเรื่องศรีปราชญ์กับนายประตูที่ได้แหวนมา ที่บอกนายประตูก็เป็นกวี
กวีเออทำไมอ่ะ
ศรีปาดก็ได้แหวนจากพระนารายณ์
ค่ะ
อ่าอ้าวศรีปาดเขาก็อย่างเงี้ยประตูก่อนเขาถามศรีปาดแหวนนี้ท่านได้แต่ใดมา
ค่ะ
ไอ้ท่านศรีปาดก็บอกเจ้าพิภพโลกาท่านให้ นายประตูบอกทำชอบสิ่งใดนาวานบอก ศรีปาดบอกเราแต่งโครงถวายไทยท่านให้รางวัล
มันช่างแบบโอ้โห
โอ้โหนี่คือ
สุดยอดนะอาจารย์กวีเลยนะเนี่ยเออ
โกหกหรือไม่โกหกไม่รู้แต่ว่ามันต้องเก่งจริงๆอ่ะศรีปราดก็เอา
เออ
บุญโทนพระไม่ทำหรือว่าที่เขา ทศพลเหมาที่เขาร้องแหล่โดยสดๆหรืออาจารย์ชินกรเนี่ยเวลาร้องต้องเชื่อเลยนะหรือหวังเป๊ะแม่ประยูนเนี่ยเขาเล่นกันสดๆเนี่ยก็หลักการเดียวกันเนี่ยศรีปราด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทีนี้ศรีปราดเนี่ยก็